อ่าบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ เมื่อกี้คันเมื่อกี้รถวัยรุ่นคันนี้ค่ะสูงวัยค่ะสวสว
ตอนนี้นะคะ ปฐมวัยโรงเรียนโนนไทยกำลังจะเดินทางไปเวียนเทียนถวายเทียนพรรษา เฮ้ดังๆเย้
จับไว้จับไว้ลูก
เราจะไปวัดอะไรคะ เอาขออีกครั้งไปวัดไหนคะวัดโนนพัฒนา เราไปไปทำบุญอะไรวัดอะไรลูก วันที่สิบวันอาสาฬหะ ต้องสิบเอ็ดที่สิบเอ็ดวันเข้าพรรษาเอาผู้ตามคนละมวลดังๆเรื่องวันเข้าพรรษา เป็นกรกฎาคม ไปเอาที่ยอม ตกลงกันมา ที่ยอม ตกลงกันมา เรื่องศีลทำบุญ ทำบุญเมตตา วัดมา เข้าพรรษาสามเดือน
บ๊ายบายค่ะ
ไปจะมาสืบสานประเพณีที่งดงามที่วัดโนนพัฒนา มีท่านพระครูสลัดวิวัฒนากรนะคะเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์
อาสาฬห
วันนี้มา
บูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม
ให้ลูกๆนะคะถวายเทียนพรรษาพร้อมไหมคะ
จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน
ไปนั่งพับเพียบเลยนะลูกอาจารย์ อ่าเพียบ เพียบตั้งแต่ไหนลูกวันนี้ไหนใครได้ทำปัจจัยมาทำบุญกับหลวงพ่อยกมือขึ้น
พระอัญญา โกณทัญญา ท่านได้บรรลุพระโสดาบั
เอออ่าเตรียมตัวถวายหลวงพ่อนะ
นเป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา
ไก่ยืนน้องครูไก่ยืน
รุ่งขึ้นวันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึงเข้าปุริมพรรษา สมเด็จพระศาสดาให้จำพรรษาเป็นเวลาชั่วคราว ไปจะเก็บจับไข่เหยียบไรนาข้าวชายหญิงไม่นิ่งอยู่เยา เข้าวัดนั่งกับพระพุทธ พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้พระศาสนา ชาววัด พัฒนาให้ศาสนาของเรา
เอาฟังหลวงพ่อลูก กับทั้งของใช้บริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม
แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน
จงรับ เทียนคู่นี้
พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน
กับทั้งของสิ่งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
รุ่งขึ้นวันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึงเข้าปุริมพรรษา
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สมเด็จพระศาสดาให้จำพรรษาเป็นเวลาชั่วคราว
มีบิดามารดาเป็นต้น
คนกรำกรำไปจะเก็บจักไข่เหยียบไรนาข้าวชายหญิงไม่นิ่งอยู่เยาตั้งเข้าวัดนั่งพระ พระเทศนา พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้ซึ่งพระศาสนา ชาววัดเราจะพัฒนาให้พระศาสนาของเรารุ่งเรือง
เวสุขังโสอธิกามยติอายุงวาจวาพลังวันนังสุขังปฏิภาณโนเทคายุจันสวะโหติยาสยาโสปกาศติเต พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสตาโยติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโยติภวัน
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา รุ่งขึ้นวันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึงเข้าปุริมพรรษา สมเด็จพระศาสดาให้อยู่จำพรรษาเป็นเวลาชั่วคราว คนกรำกรำไปจะเจ็บจักไข้เหยียบไรนาข้าวชายหญิงไม่นิ่งอยู่เยาต่างเข้าวัดนั่งฟังพระเทศนา พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้ซึ่งพระศาสนา ชาววัดเราจะพัฒนาให้พระศาสนาของเรารุ่งเรือง อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา รุ่งขึ้นวันแรมค่ำ
หลับตา แล้วยิ้มหายใจออกนิ่งๆเราฝึกสมาธิ ช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็นช่วยให้เราเจริญส เป็นเด็กดีต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ พุทเข้า ออกโธ พุทโธ พุทโธ เจริญสติ พุทเข้า ออกโธ พุทโธ พุท พุทเข้า ออกโธ พุทโธ พุทโธ เจริญสติ หายใจเข้าช้าช้า หลับตา แล้วยิ้มหายใจออกนิ่มๆเรามีสมาธิ ช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็นช่วยให้เราเจริญสติเด็กดีต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ หายใจเข้าช้าช้า หลับตา แล้วยิ้มหายใจออกนิ่มๆเรามีสมาธิ ช่วยให้เราเป็นเด็กใจเย็นเจริญสติเป็นเด็กดีต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ เป็นเด็กดีต้องมีสมาธิ เอาสิพวกเรามาฝึกหายใจ เข้า ออกโธ พุทโธ พุทโธ เจริญสติ
นะคะเดินทางมาร่วม ถวายเทียนพรรษากับลูกๆอนุบาลด้วยดีใจไหมคะ มีความสุขไหมคะ ดูหน่อย ดูหน่อย โอ้โห ผอคะ เด็กดีทุกคนนะลูก
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้
จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา รุ่งขึ้นวันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึงเข้าปุริมพรรษา สมเด็จพระศาสดาให้อยู่จำพรรษาเป็นเวลาชั่วคราว คนครำครำไปจะเจ็บจักไข้เหยียบไรนาข้าวชายหญิงไม่นิ่งอยู่เยาตั้งเข้าวัดนั่งฟังพระเทศนา พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้ซึ่ง ศาสนา ชาววัดเราจะพัฒนาให้พระศาสนาของเรารุ่งเรือง อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรก
วัดโนนพัฒนา หลวงพ่อ สมปรารถนา
วันแรมค่ำหนึ่ง
นี่หลวงพ่อด้านหลังเป็นองค์ขาวๆเนี่ยเรียกว่าหลวงพ่อสมปรารถนาใครอยากได้อะไรมาอธิษฐานบอกกล่าวนำดอกไม้ธูปเทียนมาจุดมาธูปมาขอท้าวเวสสุวรรณใครอยากมั่งมีสีสุขใครอยากร่ำรวยมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณหลายคนมีโชคจากท้าวเวสสุวรรณหลายคนได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปชมพญานาค ไปดูต้นไม้ไปดูธรรมชาติที่หลวงพ่อปลูกไว้ นักเรียนเออ เออห้ามไปเด็ดเดินเป็นแถวนี่อันนี้เขาด้วยเขาคุณบน อ่ะ ฮัลโหลอ้าว นี่คือชุมชนคุณธรรมวัดโนนพัฒนามีธรรมชาติสวยงามมากนะคะด้านในของ ศาลากุฏินะคะจะมีหลวงปู่ดอกบัวขาววันนี้เด็กๆมาทัศนศึกษาธรรมชาติว้ายพญานาคเด็กๆดูพญานาคมาทางนี้เดี๋ยวมาทางนี้ลูกมาดูพญานาคเดินเป็นแถวนะ เดินเป็นแถวโอ้พญานาค อ้าวเดินดูสิโอ้พญานาคมีคาบแก้วด้วยมีลูกแก้วอยู่ข้างในด้วยลูกสีแดงๆอายกมือไหว้พญานาคปกปักรักษาคุ้มครองอ่าเดินต่อเดินต่อเดินมาไหว้แล้วเสร็จแล้วเดินมาลูกมาอ่าเดินโอ้ ธรรมชาติสวยไหมสวยไหม สวยไหม เบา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  เฮ้ย เบาเบา เดินก้มๆ
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญา ได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันพระพุทธประกาศ วันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึง
อันนี้ไหนคะต้นไหนคะลูก ต้นไหนคะ ดูลูก หลวงปู่ ดอกบัวข ว วัดโนนพัฒนา
วัดโนนพัฒนา
อ้าวสาธุอ่าเดินเราเดินต่อลูกเราเดินต่อโอ้นักเรียนเห็นผ้าสีเหลืองๆที่พันอยู่ อยู่ที่ต้นไม้ไหมลูก เอออันนี้ก็เรียกว่าบวชต้นไม้ ห้ามมาตัด ห้ามมาทำลาย ห้ามมาโค่นนี่เอาเดินมาเป็นแถวนะสวยมากเลยอ่าเดินมาเป็นแถวลูก เออเดี๋ยววันหลังเราจะมาทำป้ายอยู่ที่นี่เลย ทำป้ายเนี่ยเอาลูก อ๋อใช่อันนี้เขาเรียกบวชบวชต้นไม้อันนี้เขาเรียกว่าบวชต้นไม้
บวชต้นไม้
บวชต้นไม้แสดงว่าไม่ให้ตัดไม่ให้ทำลายช่วยกันดูแลรักษา ถ้าเป็นค่าที่
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระ
มีดอกเทียนพรรษาหัวหน้าตรงนั้นมีดอกเทียนพรรษาขึ้นหนึ่งต้น เออมีดอกแล้วนะมีดอกแล้วนะ
ปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศ
ปีนี้ลูกหลานมาทำบุญถวายเทียนพรรษาวัดโนนพัฒนาพระฤาษี
วันแรมค่ำหนึ่งวัน
นะ ฤาษีดาบส
เขาปุริ
นะ พระพิฆเนศนี่สาธุปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกหลานทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นดีตั้งใจเรียนเด้อสาธุสาธุสาธุอ้าวมา มามามาอุ้ยมีกองมีกองทรายด้วยนั่นเองมีกองทรายด้วย มีกองทรายด้วย เออมีกองทรายด้วย ไหนสำรวจไหมล่ะมา มามาสำรวจกองทรายนี่มา
พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้ซึ่งพระศาสนา ชาววัดเราจะพัฒนาให้พระศาสนาของเรารุ่งเรือง อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนำโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสน
สองสาม ข้างหน้าลูกก่อน
วันแรมค่ำหนึ่งวันนี้แล้วจึงออกปุริมพรรษา สมเด็จพระศาสดาอยู่จำพรรษาเป็นเวลาชั่วคราว ไปจะเก็บจับไทยเหยียบไรนาข้าวชายหญิงไม่นิ่งอยู่เยาตั้งเข้าวัดนั่งฟังพระเทศนา พุทธศาสนิกชาวไทยเราเทิดทูนไว้ซึ่งพระศาสนา ชาววัดเราจะพัฒนาพระศาสนาของเรารุ่งเรือง
เข้าเลยลูก ลง เออไปแล้ว
อาสาฬหบูชาวันพระศาสดาทรงแสดงพระธรรม จักกับปวัตนสุนันโปรดปัญจวัคคีย์ที่มฤคทายวัน พระอัญญาโกณทัญญาท่านได้บรรลุพระโสดาบัน เป็นพระสงฆ์องค์แรกอันช่วยพระพุทธประกาศพระศาสนา